ไปทำทำกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป้านาทุกผู้ทุกคนเข้าสวนเดิมๆมาเฮ็ดหยังที่พี่น้องพูดนั่นแน่พี่น้อง เก็บหมากเสาวรสพี่น้องไปเก็บน้ำกันในสวนหลายหลายหมากผลไม้หลากหลายพี่น้องหลายอย่างอยู่พี่น้องเก็บน้ำกันกับพี่น้องหลังจากเก็บหมากเสาวรสเสาวรสเนาะพี่น้องเนาะมันคุ้มอยู่ในสายไฟ หลังจากเก็บหลังจากได้ได้แล้วพี่น้องได้บ่หลายดอกพี่น้องแต่ก็พอได้กินพี่น้องนี่พี่น้องได้อยู่นี่พี่น้องได้อยู่ก็พอได้กินพี่น้องอ่าแปลว่าสายไฟมันคุ้มเครือเนาะพี่น้องเนาะมันกำลังมีรวยมันกำลังมีหน่วยมีลูกพี่น้องคุ้มเครือก็เลยเอามันลงมาสิพี่น้องบัดที่นี่พี่น้องสิพาพี่พาน้องไปเก็บมะคุ่งต่อพี่น้องได้มักเสาวรสได้ไปเก็บมะคุ่งมื้อนี้มื้อเก็บพี่น้องเก็บผลหมากหลากไม้ในสวนพี่น้องเก็บมะฮุงไปเก็บมะฮุงน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะไปไปไปพี่น้อง
พอไหม
ไปได้นะ
ขานี่ครับ
คุ้งค่ะพี่น้อง เก็บมาคุ้งพี่น้องเก็บมาคุ้ง เก็บมาคุ้งพี่น้อง ได้ สิบกว่าหน่วยพี่น้องสิเอาไปส่งเขาพี่น้องค่ะ มาคุ้งสูงสูงอยู่พุ่นนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เก็บผลผลิตเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไป เมื่อยหลายยังวะ ได้หลายลูกอยู่พี่น้องค่ะเดี๋ยวจะไปตลาดส่งเขาพี่น้อง พุ่นนะ เครื่องกระสอบพุ่นละคือ อ่ะพ่อเลยเนาะพี่น้อง พี่น้องหลังจากว่า เก็บมาคุ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จะพาพี่พาน้องมาสังเกตพี่น้องบัดนี้ สังเกตต้นหมักทุเรียนพี่น้องค่ะ หมักทุเรียนต้นนี้ สังเกตต้นหมักทุเรียนต้นนี้พี่น้อง พี่น้องหลังจากเก็บมาคุ้งมาแล้วนะพี่น้องเสียเอามาคุ้งไปส่งเขานะพี่น้อง เก็บมาอัน เก็บสารพัดเก็บมานี่เก็บหมากไม้หมากตอกในสวนแล้วก็เก็บ มาคุ้งแล้วแล้วคุณแม่สิบสี่ก็สิมาปาดต้นหมากทุเรียนเนี่ยมันใหญ่บ่ซ้ำกันพี่น้องไปสิลงมือปาดไปไปซอยกันนะพี่น้องเด้อบ่ได้กินหน่วยเด้อพี่น้อง เอาหมวกออกก่อนพี่น้อง หมวกออกก่อนพี่น้อง ปาดเด้อพี่น้องค่ะพี่น้องบ่ปาดทุเรียนเฮามันบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กิ่งมันนี่ มีดนี่ลาบมีดนี่พี่น้องมีดนี่ละปาด ปาดลงมาเลยพี่น้องกดเลยพี่น้อง กดและกรีดลงเลยพี่น้องกรีดแบบเขากรีดยางมะคุ้งอ่ะนะพี่น้อง กรีดกรีดหลายๆกรีด เออ เออ อืม ถ้าบ่กรีดมันบ่ใหญ่เด้พี่น้องข้างล่างมัน ปาดก่อนพี่น้อง นี่ได้เรียบร้อยเลยพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งพี่น้อง แต่เนี่ยคุณแม่ลูกสี่ปาด ปาดหมายถึงว่าเขากรีดเด้อพี่น้องเอามีดคมๆมีดปลายแหลมเขานี่ กรีดเข้าไปกรีดเข้าไป เพื่อจะให้มันใหญ่ซ้ำกันกับต้น ต้นที่เขาเอาตามันมาทาบมองนี่มันทาบ เอาหมักทุเรียนพันธุ์ดีเอามาทาบกับหมักทุเรียนที่ปลูกมิดแล้วก็คุณแม่ลูกสี่ไปซื้อมาก็มาปลูกเลยมันก็ต้นใหญ่แม่นบ่ล่ะ บัดที่นี่ ต้นทั้งๆมันใหญ่ต้นข้างล่างมันบ่ใหญ่ เฮาก็ต้องกรีดตรงนี้พี่น้องกรีด กรีดคือยางมะคุ้งนะพี่น้อง อืม กรีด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 เพื่อให้ตัวนี้มันขยาย เพื่อให้มันขยายใหญ่สมดุลกับตัวนี้พี่น้อง นี่ละพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องถ้าเบิ่งผลผลงานเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านี่กรีดกรีดให้รอบเบิดเด้พี่น้องรอบเบิดนี่กรีดไปเลยพี่น้องกรีดให้เลิกๆพี่น้องบ่ตายดอกพี่น้อง แต่ว่ามันสิใหญ่ขึ้นมาแต่ถ้าบ่กรีดมันบ่ใหญ่มันก็สิหลั่งเลยทั้งเทิงมันใหญ่ข้างล่างมันบ่ใหญ่มันก็จะบ่สมดุลเด้พี่น้อง เดี๋ยวมักทุเรียนมันกำลังแตกยอดนะ อันนี้ก็จะเอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการดูแลต้นมักทุเรียนพี่น้อง อันนี้ เพื่อนคุณแม่ลูกซี่กะ ล่ะพี่น้อง มันใหญ่ อ่าเทิงๆข้างล่างบ่ใหญ่เฮาก็ต้องจัดการมัน คลิปนี้ก็มื้อนี้มืดขึ้นมาในจังหน่อยแล้วฝนสิตกแล้วพี่น้องคะ คุณน่ะเก็บมะคุ้งแล้วเก็บหมากเสาวรสแล้ว กรีดต้นมะทุเรียนแล้วคลิปนี้ก็ขอจบเอาเพียง ส่ำนี้ก่อนนะขอพ่อแม่พี่น้องพี่ป่าย เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่ในเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ